สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็ไปอยู่อีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะอยู่กับแม่สาวน้อยโชฟีนะฮะเป็นตัวละครใหม่นะก่อนที่จะไปดูตัวละครใหม่นะผมก็มีอะไรดีๆเข้ามาฝากน้องๆกันด้วยนะครับก่อนที่ กำลังหาซื้อดีอยู่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับจ้าเอ๋น้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับน้องๆคนใดที่กำลังมองหาไอดีเกมเศรษฐีในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ยังสามารถเอาเกมเศรษฐีมาขายได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะแนะนำเพจที่คุณภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือซื้อขายเกมเศรษฐี by แอด Jack นะฮะ ทั้งซื้อและก็ต้องขายดีนะมีตั้งแต่ราคาหลักพันต้นๆจนถึงหลักพันปลายๆนะสามารถเข้าไปส่องดูกันได้นะครับ เพจนี้นะครับผมแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็มีโปรไฟล์ดีนะครับนี่ผมขึ้นข้อมูลของ แอด Jack ให้ดูนะครับแล้วก็สามารถโทรติดต่อ แอด Jack ได้เลยนะครับ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีจาก ไอ เอส โอ เก้าพันแปด แท้นะครับชัวร์แน่นอนครับไม่มั่วนิ่มนะฮะก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับคุณแค่กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปหรืออยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนี้คุณแค่กดถูกใจเพจของ ซื้อขายเกมเศรษฐี by แอด Jack ไว้ก่อนเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคน โอเคนะครับน้องๆก็ลองไปติดต่อสอบถามแอด Jack ได้นะครับการที่ซื้ออาจจะดีกว่าที่เรามาเล่นเองแล้วก็เติมนะบางทีเติมอ่ะเยอะกว่ากับซื้ออีกนะก็ฝากแอดแจ็คไว้ด้วยนะครับผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแอดแจ็คโอเคเดี๋ยวเรามาอยู่กับอีเวนต์นี้ดีกว่านะเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ แม่สาวน้อยโชฟีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะเราจะไปดูประกาศกันก่อนนะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์นี้สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็มีตัวละครใหม่ที่เข้ามานะเป็นสาวน้อยโชฟีนะความสามารถของเธอนะเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวและสร้างอาคาร โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ทั้งหมดของฉันภายในแถวนะฮะ skill ที่สองนะเมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแบบสุ่มในพื้นที่ของฉันพื้นที่ของทีมพื้นที่ว่างนะเมื่อมีการแจ้งเตือนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฝ่ายตรงข้ามสองครั้งนะครับ ส่วน buff ที่ได้นะเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำเชื่อมต่อเมื่อตกหลุมดำโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถวนะครับผมบอกเลยนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวละครของร่วมดาวคาเลนนี่เองนะฮะที่น้องๆทุกคนมีอยู่แล้วนะผมว่าแล้ว skill ที่สองก็เป็น skill ของโจอี้นะครับก็สองตัวนี้มารวมกันนะฮะ ก็ถือว่า เป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะครับเป็นแนวสาย victory นะครับโอเคนะครับรางวัลปิดอีเวนต์นะฮะถ้ามีสาวน้อยโชว์ฟรี S บวกรับไปเลยสองร้อยเพชรนะครับ โอ้โหสุ่มสุ่มกับแจ็คพอตอีกแล้วนะสุ่มแจ็คพอตอีกแล้วนะโอ้สุ่มแจ็คพอตที่ผมบอกเลยว่าเป็นการสุ่มที่ยากนะครับสุ่มทีละสิบเพชรกับห้ากุญแจ นะครับสิ่งที่เราต้องตามหานะครับก็มีสุนัขของโซฟี S นะแล้วก็กระเป๋าของโซฟี A บวกนะครับและเครื่องประดับของโซฟี A บวกนะแล้วก็หัวใจของโซฟี A บวกนะครับ สุ่มครบทุกร้อยครั้งได้รับแพ็กการ์ดวัตถุดิบสาวน้อยโซฟี A บวกมาหนึ่งอันนะฮะหนึ่งร้อยครั้งก็เท่าไหร่ละครับ หนึ่งพัน เพชรนะฮะ หนึ่งพัน เพชรก็ได้รับแพ็กการ์ดวัตถุดิบสาวน้อยโซฟี A บวกมาแค่หนึ่งอันนะฮะเรามาดูที่อีเวนต์ถัดไปนะเป็นอีเวนต์ห้ามพลาดนะอีเวนต์โกยทองพิเศษรายละเอียดนะก็มี วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า วันที่สองวันที่ห้าวันที่แปด เอ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสามรวมทั้งหมดสิบวันนะฮะโกยทองในแผนที่อารีนาเท่านั้นนะเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะก็สามารถไปโกยทองกันได้ผมไม่ต้องการโกยทองนะบอกเลยนะเออนะผมต้องการโกยเพชรนะครับถ้าเป็นโกยเพชรอะผมชอบและผมไรไรไรรัวๆเลยนะท่านเจียมครับอันนี้โกยเพชรโกยทองผมไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวมาดูที่อีเวนต์ถัดไปนะอีเวนต์ช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับมาดูที่อีเวนต์ถัดไปนะอีเวนต์ช่วงแห่งความสุขนะครับก็วันที่ยี่สิบสี่วันนี้นะบ่ายโมงครึ่งถึงวันที่ยี่สิบหก เดือนห้านะครับช่วงเวลา ตีสามถึงสิบโมงเช้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะบ่ายสามถึง หกโมงเย็นนะติดตามรายละเอียดรางวัลช่วงเวลาเล่นได้จากในเกมนะครับอันนี้ก็รอขออัปเดตอีกทีนึงนะครับแล้วก็มีอีเวนต์ login นะครับ login ก็จะได้ รับน้ำผลไม้นะส่วนน้ำผลไม้ก็สามารถนำมาแลกนะครับอันนี้ครับมาแลกมีน้ำผลไม้ A นะครับจำนวนสามอันก็สามารถแลกรวมดาว สองรวมดาวได้นะครับแล้วก็ห้าอันก็สะสมจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับแล้วก็เจ็ดอันวัตถุดิบแห่งแสงนะฮะ S บวกนะครับแล้วก็สิบอันแพ็กการ์ดแปดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับแพ็กการ์ดแปดตัวละครสุดฮิต S บวกก็จะมีนะฮะนี่นะครับอัสรันเวลาที่สุดปลุกราชินีเพลงล็อกเวสต้านะครับดักเทอร่าสวิตโคอี้ราวีองรถแห่งดวงจันทร์กระต่ายน้อยโรมี่นะน้องๆไม่ต้องเดานะว่าน้องๆจะได้อะไรนะในตัวละคร สุดฮิตนะก็รู้กันอยู่แก่ใจนะว่าจะได้ตัวอะไรนะโอเคเรามาดูที่อีเวนต์ถัดไปนะเพิ่มคะแนน cover นะก็คะแนน cover ในช่วงเวลากิจกรรมนะจะได้ห้าแต้มทองก็ห้าแต้มรับสองเพชรด้วยนะครับแล้วก็ memory ห้าแต้มนะโอเคเดี๋ยวผมพาน้องไปดูที่หน้ากิจกรรมตัวละครนะครับ นี่นะครับหน้ากิจกรรมตัวละครเราก็ตามหาแม่สาวน้อยโซฟีนะสาวน้อยเอฟเบลเลยทีเดียวนะความสามารถก็รู้กันไปหมดแล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องตามหานี่นะครับสุนัขของโซฟีเอสนะครับแต่ที่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะได้สุนัข ของโซฟีเอสนะเราก็ต้องตามหาไอ้นี้ก่อนนะครับกระเป๋าของโซฟี A บวก แล้วก็เครื่องประดับของโซฟี A บวกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับหัวใจโซฟีของ A บวกนะครับอย่างละสาม อย่างละสามแต่อันนี้หัวใจนะใช้แค่สองนะก็อย่างน้อยก็อย่างใช้อย่างละสองชุดนะครับเพื่อจะได้หมาสุนเออสุนัขของโชฟีเอสนะครับหรือคุณโชคดีได้สุนัขโชฟีเอสเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะขอน้องๆทุกคนโชคดีนะครับ แล้ว นี่นะครับกระเป๋าของโชฟีนะสามารถนำมาแลก เป็นการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกได้นะครับก็มีบาริมีแกะนะแล้วก็ไวมอกน่านะไววัสันอาโรราโจอี้นะและโกลเด้นสกาดี้นะมาริองตัวเน็ตนะนักรบสหารเหมยนะโอดินสีทองเราอียงรถสีทองนะ ก็นำมาแลกกันได้นะครับ ส่วนนี้ครับน้ำผลไม้ที่ผมบอกว่าจะได้รับวัตถุดิบกับการล็อกอินประจำวันนะฮะก็มีนะครับนี่นะครับหนึ่งอันก็สามารถรับสองร้อย รวมดาวนะครับและก็ห้าอันนะครับ สามารถมาแลกเป็นตัวสุ่มจี้พรีเมียมและก็เจ็ดอันนะครับวัตถุดิบแห่งแสงสว่างถ้าได้สิบอันนะครับสามารถแลกการ์ด top แปดเลยนะฮะบอกเลยนะมียัสรันเวล่าบุกและก็ราชินีเพลงล็อกนะเวสต้านะครับดักเทราสริโกอีราวิงรถแห่งดวงจันทร์กระต่ายนอโรเม่ผมบอกเลยว่าอันนี้นะทุกครั้งที่สะสมสิบจะได้รับรางวัลนะเมื่อ รับรางวัลวัตถุดิบจะไม่หายไปนะวัตถุดิบจะไม่หายนะครับสำหรับอันนี้นะฮะแต่อันนี้ เมื่อแลกไอเทมวัตถุดิบจะหายไปนะเดี๋ยวน้องๆรอให้ครบสิบ อันก่อนนะครับค่อยแลกนะบอกเลยนะให้ครบสิบอันก่อนนะค่อยแลกมารับการ์ดก่อนนะครับมารับการ์ดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปแลกสิ่งที่เหลือนะเพราะว่าอย่างอื่นมันจะหายนะครับส่วน รับ การ์ดอ่าแพ็กการ์ดในจะไม่หายนะครับอย่าลืมนะฮะก่อนรับก็อ่านก่อนนะครับว่ามันจะหายหรือไม่หายนะวัตถุดิบที่เราต้องตามหานะฮะสำหรับอีเวนต์วันนี้ก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรเข้ามามากมายนะแต่มีโหมดโกยทองเข้ามาเยอะมากนะทุกเกือบทุกวันนะลองเข้าไปเล่นกันได้นะสำหรับโหมดโกยทองนะสุ่มหาได้จากการสุ่มแจ็คพอตอีกแล้วกับพี่น้องนะฮะทุกการสุ่มหนึ่งร้อยครั้งหรือว่า หนึ่งพัน เพชรก็จะได้รับเพชรการ์ดวัตถุดิบสาวน้อยโชฟีเอบวกด้วยนะคะ อืม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามีอยู่ เรามีทุนอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย นะครับผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับการ์ดตัวละครนี้นะน้องๆคนไหนที่คิดจะผ่านก็ผ่านได้นะเพราะว่า skill คล้ายๆกับร่วมดาวคาเรนนะแล้วร่วมดาวคาเรนนะมีความสามารถที่ออกดีมากนะผมยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้จะออกดีเหมือนร่วมดาวคาเรนหรือเปล่านะแล้วก็ skill ที่สองก็สามารถความสามารถก็คล้ายๆกับโจอี้นะครับก็สามารถสุ่มสร้างพื้นที่อื่นได้นะก็ประมาณโจอี้หรือว่าไวกูยองอะไรประมาณนี้นะก็เป็นตัวละคร Victory แต่ Victory ไม่เทพมากนะคนที่มีไอรินอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าผ่านดีกว่านะครับเก็บเพชรไปรออีเวนจี้ดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มให้น้องๆดูนะครับว่ามันออกง่ายหรือออกยากประมาณไหนนะครับผมจะสุ่มของฟรีก่อนนะครับพี่น้อง ของฟรีเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเลนซ้ายหมดเลยแล้วกันนะฮะโอเคของฟรีเรานะครับวันนี้เราจะมาเดินซ้ายนะครับ หาวัตถุดิบของสาวน้อยโซฟีนะครับ ก็อัปเกรดมาใหม่จากโซฟีตัวเก่านะก็มีหลายโซฟีอยู่นะ โซฟีนักจัดดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เจอเลยนะครับอืมได้มาอันนึงนะประดับโซฟี A บวกนะครับของฟรีเรานะเราก็จับอุ้ย S ขึ้นทางซ้ายด้วยเมื่อกี้นะอุ้ยขึ้นทางซ้ายเออขึ้นทางขวาผิดขึ้นทางขวาอื้อหัวใจขึ้นกลางว่ะ นี่เราสุ่มของฟรีไปก่อนนะครับ กระเป๋าขึ้นตรงกลางนะครับ อีเราได้ประดับ โซฟี A บวกมาแล้วครบเออได้มาสองอันเลยนะครับ ผมบอกเลยนะสำหรับคนไหนที่คิดจะผ่านก็ผ่านได้นะเดี๋ยวผมขอสุ่มให้น้องๆดูสัก สองพัน เพชรแล้วกันนะครับสำหรับแม่สาวน้อยโซฟีเอฟเอลตัวนี้นะฮะโอเค let's go now นะครับเดี๋ยวเราจะเดินซ้ายไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เดินซ้ายนะเพราะว่าตัวเก่าเราเดินกลางนะตัวนี้เราจะเดินเลนซ้ายนะ จะได้ไม่ได้ก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆที่คุณผู้ชมให้มอบให้ผมนะฮะ ถ้าเราได้ S บวกเลยเออถ้าเราได้ S เลยมันจะดีมากเลยนะครับ ยี่หัวใจมาหนึ่งอันนะครับ รู้สึกว่าออกยากนะออกยากนะ ออกยากมากนะ ถ้าเราได้ S มาเลยมันจะดีมากเลยนะครับผมบอกเลยนะ ตรงกลางขึ้นเยอะว่ะนะครับตรงกลางกับข้างขวานะแต่เราพอไปสุ่มตรงกลางก็เหมือนเดิมนะมันก็ขึ้นขึ้นสายที่เราเคยสุ่มนี่แหละเชื่อผมเลยนะมันก็ขึ้นแบบ มันจะไม่ให้เราสุ่มอ่ะพูดง่ายคือมันจะไม่ให้เราสุ่มนะสองพันนะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่สี่พันสองนะเราจะใช้นี่นะครับ S ขึ้นด้านขวานะ ขึ้นด้านขวาสองครั้งแล้วว่ะ เราจะใช้สักสองพันเพชรนะต้องเหลือสองพันสองนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับกระเป๋ามาหนึ่งอันนะฮะ กับการสุ่มอีเวนต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่เปลี่ยนใจนะเราจะเดินซ้ายไปตลอดเลยนะครับข้างเดียวเลยนะ เรารักเขาข้างเดียวก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ก็พอนะครับ ขอเอสสักอันจะได้ไหมเธอ นะถ้าได้ S นะผมบอกเลยคุ้มมากนะ S ครับ S เราหายแต่มันหายากอยู่แล้วนะมันก็จิ้มซ้ายขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นซ้ายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะ เมื่อกี้ยังสี่พันสองเราใช้ไปพันกว่าแล้วนะครับตอนนี้ มันสุ่มแบบนี้บอกเลยนะสุ่มแบบนี้มันเพลินมากนะสุ่มแบบนี้แล้วเพลินนะ ถ้าสุ่มแบบแบบเนี้ยมันจะเพลินไงเพชรหมดไม่รู้ตัวนะก็น้องๆคนไหนที่คิดจะผ่านนะผ่านได้นะเพราะว่าตัวละครนี้มันไม่ได้วิกแบบจ้าจ๋าที่ทุกคนที่สามารถเอามาแก้ทางไอรินอะไรได้นะก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับไปเก็บอีเวนต์จี้ดีกว่านะเออคนไหนน้องๆเล่นใหม่นะผมบอกให้เก็บอีเวนต์จี้ดีกว่านะครับจะได้อ่ามีจี้เล่นนะครับ ส่วนตัวละครน่ะ เราไปเน้นตัวละครที่ เทพไปเลยดีกว่านะแบบเวอร์วังอลังการอะไรประมาณนี้นะอย่างเช่นพวกเอ่อไอรินที่ที่ผ่านมานะพูดยกตัวอย่างให้ดูนะ โอเคตัวนี้เราก็ครบหนึ่งพันเพชรแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปรับแพ็คฟรีก่อนนะครับ ซื้อเออเอ้ยเย่เย่มันจะให้ซื้อมันจะให้ซื้อแปดสิบเก้าบาทนะครับผ่านไปก่อนนะ นี่นะครับ หนึ่งพัน เพชรก็จะได้อันนี้นะฮะ A บวกมาครับหนึ่งอันเราได้อะไรมาดูเป็นกระเป๋านะเราได้อะไรบ้างมาดูนะครับ เราได้กระเป๋าครบหัวใจขาดนะครับแล้วก็ อ๋อกระเป๋าเราขาดอีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ อันนี้นะครับ ประดับโชฟีเราก็ขาดแค่หนึ่งอันนะหัวใจเราขาดอีก อีกสามอันนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะเราต้องเหลือ สองพันสองร้อย นะเรามีงบประมาณอีก หนึ่งพัน นะครับเราก็เดินซ้ายไปเลยนะเราตั้งใจแล้วก็ย้ายมันเสียความตั้งใจนะครับ ถ้าเราได้ S มาเลยดีมากนะบอกเลยว่าได้ S มาเลยดีมากครับผม ขอ S อันเดอเออนะครับถ้า S อันผมที่ยอดเลยนะหัวใจขึ้นตรงกลางเยอะมากเลยนะ อือหัวใจนะ กระเป๋าเรามาอีกแล้วนะครับเราขาดหัวใจสามอันนะฮะบอกเลยนะหัวใจสามอันแล้วก็กระเป๋าอีกสองอันนะครับ อืมอันนี้เราครบนะครับ นี่เราครบแล้ว ขาดกระเป๋าอีกสองหัวใจอีกสามนะครับหัวใจน่าจะออกยากนะอันนี้นะครับหัวใจไม่มาเลยนะ แล้วก็เดินซ้ายหัวใจขึ้นตรงกลางหมดเลยนะสังเกตดูนะหัวใจขึ้นตรงกลางหมดเลยนะแต่เราตั้งใจไว้แล้วเราจะมาซ้ายนะ น้องๆก็อย่าทำตามพี่นะน้องๆถนัดอันไหนก็เลือกสุ่มได้เลยนะแต่ผมมันชอบแบบฉายเดียวฉายเดียวอะไรประมาณนี้นะฉายเดียวนะ รู้สึกว่าออกยากนะครับหายเจ็ดเคหัวใจเราขาดเยอะเลยนะครับ โอ้ตอนนี้เราก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ อย่าเพลินนะอย่าเพลินนะบอกคนก่อนนะว่าอย่าเพลินนะครับอีเวนต์แบบนี้สุ่มแล้วเพลินนะครับเพลินมากนะครับ อืม ออกยากเลยออกยากเลย ออกยากมากนะครับ นะสังเกตดูนะไม่ค่อยออกเลยนะเออไม่ค่อยออกเลยนะ ก็ขอน้องๆทุกคนนะประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคนะก็ขอโชคดีนะครับ เลนขวาแล้วกันนะเลนขวานะเพราะว่าเลนขวาเมื่อกี้ออกดีอยู่นะเดี๋ยวดูนะผมผมกดเลนขวาแล้วจะขึ้นเลนซ้ายนะดูนะ เอาจ้ะสองร้อยเพชรนะผมจะกดเลนขวามาเลยนะมา เออของออกยากกว่าวันนี้ว่ะ ออกยากนะออกยากออกยาก นี่ไงกระเป๋าขึ้นเลนซ้ายนะเออยกกระเป๋ามาเลนขวากระเป๋าเราขาดอีกหนึ่งนะหัวใจเราขาดเยอะมากเลยหัวใจเราขาดเยอะ กระเป๋าเราครบนะครับเราขาดแค่หัวใจนะตอนนี้นะ กระเป๋าเราเกินนะครับกระเป๋าเราเกิน โอเคนะตอนนี้เราก็งบประมาณเราสองพันต่อเอ้ยใช้งบประมาณสองพันไปหมดที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้นี่นะก็ได้มาอีกอันนึงแล้วนะสองพันเรา A บวกกระเป๋า นี่นะครับกระเป๋าเราครบ แล้วก็ อันนี้ อ่าเครื่องประดับโชฟีเราครบขาดแค่หัวใจนะหัวใจขาดหัวใจอีกสามดวงคิดดูนะสามดวงอ่ะมันยากอยู่นะครับสามดวงยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับรางวัลก่อนที่เราว่าเราได้อะไรมาบ้างนะรับรางวัลที่เราสุ่มไปนะว่าเราจะได้เพชรคืนมาเท่าไหร่นะครับ อืมได้เพชรคืนมาสามร้อยสิบเพชรเลยทีเดียวนะถือว่าเยอะอยู่นะสามร้อยสิบเพชรนะครับ ผมได้มาสามร้อยสิบเพชรนะเดี๋ยวผมขอเดินเลนกลางหมดเลยนะเลนกลางอ่ะสามร้อยสิบเพชรนะเผื่อได้หัวใจมานะถ้าถ้าหัวใจมาอันนึงกับเอ่ออะไรนะหัวใจมันกับกับหมาหมาขึ้นขวานะ หมาอันเดียวเราปิดเลยนะ แต่ออกยากนะออกยากบอกเลยนะ หมาก็ออกอยู่นะแต่เราสุ่มไม่โดนเองนะ อืม หัวใจออกยากมากเลยนะอุ้ยหมาขึ้นขวาอีกแล้วที่ผมจะเอาขวา แต่เรามาตัดสินใจมากลางก็กลางมา อุ้ยหมาขึ้นซ้าย โอเคเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเพชรนะหมาขึ้นขวาขึ้นซ้ายเลยนะโอ้โห มามาเราจะสุ่มมั่วสักทีมาท้ายเกมนะท้ายเกมเราก็ขอสุ่มมั่วหน่อยครับ โอ้โหหมาขึ้นซ้าย ก็คนไหนน้องๆคนไหนที่สุ่มนับก็ขอให้น้องๆคนโชคดีนะโชคดีขอให้ปิดอีเวนต์กันง่ายๆนะผมบอกเลยว่าผม อีเวนต์แบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะมันออกยากนะผมออกยากมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับ อีเวนต์นี้ถ้าน้องคนไหนคิดจะผ่านก็ผ่านได้นะเพราะเป็นตัวละครที่ไม่เก่งนะไม่เฉิดฉายไม่สามารถมาฆ่าพวกไอรินได้นะไม่สามารถมาฆ่าเรือบังอะไรได้นะก็เป็นตัวละครที่ใช้ skill ของร่วมดาวคารินนะครับกับโจอี้นะก็สองตัว match กันนะโจอี้หรือว่าไวกุยองอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับอันนี้ก็ สองพัน เพชรให้ดูนะครับออกยากนะออกยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆจากช่องอณาจักรคนบ้าเกมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ